เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การให้กู้เงินฉุกเฉินโดยธกส.หรือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาทำความเข้าใจกันนะครับว่าใครที่สามารถจะกู้เงินฉุกเฉิน หนึ่งหมื่น บาทได้นะครับ โดยเขาจะเริ่มให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ สิบห้า เมษายนนี้เป็นต้นไปแล้วนะครับทีนี้ในรายละเอียดหลักเกณฑ์เนี่ยนะครับเรามาทำความเข้าใจกันนิดนึงนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมนะครับ ในเรื่องนี้เนี่ยนะครับผู้ที่จะสามารถกู้เงินฉุกเฉินในวงเงิน หนึ่งหมื่น บาทได้เนี่ยนะครับ จะต้องเป็นเกษตรกรหรือครอบครัวของเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบเท่านั้นนะครับ วงเงินตรงนี้เฉพาะเกษตรกรนะครับ วงเงินกู้อัตราดอกเบี้ยและหลักประกัน วงเงินกู้สูงสุดนะครับไม่เกินรายละ หนึ่งหมื่น บาทอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะครับแล้วก็ไม่ต้องใช้หลักประกันก็คือไม่ต้องมีบุคคลค้ำประกันหรือหลักทรัพย์ในการค้ำประกันอัตราดอกเบี้ยเนี่ยถ้ากู้เต็มวงเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับจะส่งชำระ เพียงเดือนละสิบ บาทเท่านั้นนะครับในเรื่องของดอกเบี้ย ระยะเวลาในการจ่ายสินเชื่อนะครับท่านสามารถยื่นขอสินเชื่อได้ตั้งแต่ สิบห้า เมษายน หกสาม เป็นต้นไปนะครับโดยเขาจะนัดทำสัญญาตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปนะครับสำหรับระยะเวลาและการชำระสินเชื่อมีวิธีการอย่างไร สำหรับเงินกู้ตัวนี้นะครับเขาจะปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นเวลา หก เดือนแรกนับจากวันที่เรากู้เงินก็หมายถึงว่าวันนี้ถ้าคุณผู้ชมได้รับเงินกู้ตรงนี้ไปแล้วเนี่ยใน หก เดือนแรกไม่ต้องส่งชำระทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยนะครับกำหนดชำระคืนแล้วเสร็จเนี่ยภายใน สอง ปี หก เดือนนับจากวันกู้เงิน และสามารถที่จะแบ่งชำระเป็นงวดได้นะครับตามความสามารถในการชำระของเราก็จะมี สาม แบบด้วยกันนะครับถ้าชำระเป็นรายเดือนเนี่ยก็จะชำระ ยี่สิบสี่ งวดส่งชำระงวดหนึ่งเนี่ยประมาณ สี่ร้อยยี่สิบเก้าบาทสิบเจ็ด สตางค์นะครับถ้าชำระ สาม เดือน หนึ่ง ครั้งก็จะแบ่งออกเป็น แปด งวด ส่งชำระงวดละ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ ถ้าชำระเลือกเป็น หก เดือนครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะต้องชำระ สี่ งวดโดยส่งชำระงวดละ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับประมาณนี้นะครับครับสำหรับคุณผู้ชมที่มีความสนใจนะครับที่จะกู้เงินฉุกเฉินในวงเงิน หนึ่งหมื่น บาทโดยไม่ต้องมีบุคคลค้ำประกันหรือหลักทรัพย์ค้ำประกันนะครับเขาจะเปิดให้ลงทะเบียนพร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ สิบห้า เมษายน สอง พันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ โดยลงทะเบียนผ่าน ไลน์ เท่านั้นนะครับ ไลน์ บี เอ เอ ซี Family เท่านั้นนะครับ คุณผู้ชมสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ การกู้เงินฉุกเฉินในวงเงิน หนึ่งหมื่น บาทสำหรับธกส.หรือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเนี่ยนะครับ เขาให้เฉพาะผู้ที่เป็นเกษตรกรและครอบครัวของเกษตรกรเท่านั้นนะครับ ดอกเบี้ยเพียง สิบ บาทต่อเดือน และก็ปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นเวลา หก เดือนแรกนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควร เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารความคืบหน้าในเรื่องนี้กันต่อในคลิปหน้า สำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ